5 คำถามที่ต้องถามตัวเองก่อนที่จะเป็นเจ้านายตัวเองด้วยการ run solo business วันนี้นะคะพิมจะมาพร้อมกับคำถามนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้คิดว่าถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยด้วยตัวคนเดียวเนี่ยคุณจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ เพื่อที่จะได้เคลียร์มากขึ้นกับตัวเองนะคะเทรนด์ของการเป็น solo business เนี่ยอย่างพิมเองก็เป็น solo entrepreneur คนหนึ่งเหมือนกัน ก็มันเทรนด์เนี้ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ อาจจะใช้ AI ช่วยหรือว่ามีพนักงานนิดๆหน่อยๆ วันนี้พิมจะมีคำถามมาถามทุกคนนะคะ 5 คำถามเพื่อที่จะได้ปลดล็อกนะคะว่าเราจะทำ solo business ยังไงให้ก้าวหน้า อย่างแรกก็คือสิ่งที่เรามีทักษะหรือ skill อยู่แล้วอะคืออะไรนะคะ แล้วก็เรามีธุรกิจไหนไหมที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินหรืองบประมาณมากนะคะ ทักษะหรือ skill ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันสำคัญยังไง มันจะทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ อย่างพอล จาวิสเจ้าของหนังสือ Company of One เนี่ยเคยเป็น web designer มาก่อนนะคะ web designer เนี่ยตอนนั้นเขาทำบริษัทเป็นงานประจำเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ย้ายออกมานะคะลาออกเพื่อทำธุรกิจของตัวเองก็เป็นด้านดีไซน์เหมือนกัน ก็ทำให้ธุรกิจมัน expand ได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการทำให้การขยายธุรกิจเนี่ยมันขยายน้อยที่สุด ลองคิดดูว่าถ้าคุณขยายธุรกิจเยอะเกินไปเนี่ย มันจะมีทั้งต้นทุนค่าซอฟต์แวร์ค่าคนค่าอุปกรณ์ต่างๆเต็มไปหมด ทำยังไงก็ได้นะคะ ถ้า solo business เนี่ยให้คุณสามารถที่จะขยายได้น้อยๆ แต่ได้งานดีเท่าเดิม ต่อมาข้อ 4 คือ work life balance นะคะ ด้วยความที่ solo business เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่คุณทำตัวคนเดียวเนาะ คุณจะต้องดูว่าคุณมีเวลาพักผ่อนเต็มตัวไหม คุณมีพลังงานมากพอไหมนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะรับงานไหวไหม ถ้าทำแค่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนสำคัญมาก และต่อมาข้อสุดท้ายคือ 5 นะคะ why ของคุณคืออะไร why WHY นะคะ ก็คือ purpose หรือเป้าหมายที่แท้จริงของการทำธุรกิจของคุณนะคะ บริษัทนี้นี่มันแบบเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร ทำไมเราต้องมีเราอยู่ในโลกนี้ ถ้ายิ่งตอบคำถามตรงนี้ได้ยิ่งจะทำให้เราเคลียร์กับตัวเองมากขึ้น อย่าง Apple อะค่ะ ของ Steve Jobs นะคะ ก็มี why why ของเขาคือการ challenge challenge คือท้าทายเรื่องของกรอบเก่าๆ แล้วไปออกนอกกรอบไปหาอะไรใหม่ๆ ทำให้มีเทคโนโลยีอย่างแบบว่า iPhone iPad อะไรเงี้ยขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เป็นการเทคโนโลยีที่ breakthrough ทั้งนั้นเลย ต่อมานะคะ ใครฟังคลิปนี้จบพิมพ์มีbonus session มาแจกนะคะ Align with your job เป็นการพูดคุยกัน 1 ชั่วโมง consult 1 ชั่วโมงเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังเริ่ม burnout แล้ว หรือว่าเริ่มมีธุรกิจแล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อนะ ไม่รู้จะทำแบรนด์ยังไงต่อ สามารถปรึกษาพิมพ์ได้นะคะ พิมพ์รับฟรีแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ ติดต่อได้ทางอีเมลใน description เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 5 คำถามที่ต้องถามตัวเองก่อนที่จะเป็นเจ้านายตัวเองด้วยการ run solo business วันนี้นะคะ Prim จะมาพร้อมกับคำถามนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้คิดว่าถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยคุณจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ เพื่อที่จะได้เคลียร์มากขึ้นกับตัวเองนะคะ เทรนด์ของการเป็น solo business เนี่ยอย่าง Prim เองก็เป็น solo entrepreneur คนหนึ่งเหมือนกัน ก็มันเทรนด์เนี้ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ อาจจะใช้ AI ช่วยหรือว่ามีพนักงานนิดๆหน่อยๆ วันนี้ Prim จะมีคำถามมาถามทุกคนนะคะ 5 คำถามเพื่อที่จะได้ปลดล็อกนะคะว่าเราจะทำ solo business ยังไงให้ก้าวหน้า อย่างแรกก็คือสิ่งที่เรามีทักษะหรือ skill อยู่แล้วอะคืออะไรนะคะ แล้วก็เรามีธุรกิจไหนไหมที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินหรืองบประมาณมากนะคะ ทักษะหรือ skill ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันสำคัญยังไง มันจะทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ อย่างพอล จาวิสเจ้าของหนังสือ Company of One เนี่ยเคยเป็น web designer มาก่อนนะคะ web designer เนี่ยตอนนั้นเขาทำบริษัทเป็นงานประจำเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ย้ายออกมานะคะ ลาออกเพื่อทำธุรกิจของตัวเองก็เป็นด้านดีไซน์เหมือนกัน ก็ทำให้ธุรกิจมัน expand ได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการทำให้การขยายธุรกิจเนี่ยมันขยายน้อยที่สุด ลองคิดดูว่าถ้าคุณขยายธุรกิจเยอะเกินไปเนี่ย มันจะมีทั้งต้นทุนค่าซอฟต์แวร์ค่าคนค่าอุปกรณ์ต่างๆเต็มไปหมด ทำยังไงก็ได้นะคะ ถ้า solo business เนี่ยให้คุณสามารถที่จะขยายได้น้อยๆ แต่ได้งานดีเท่าเดิม ต่อมาข้อ 4 คือ work life balance นะคะ ด้วยความที่ solo business เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่คุณทำตัวคนเดียวเนาะ คุณจะต้องดูว่าคุณมีเวลาพักผ่อนเต็มตัวไหม คุณมีพลังงานมากพอไหมนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะรับงานไหวไหม ถ้าทำแค่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนสำคัญมาก และต่อมาข้อสุดท้ายคือ 5 นะคะ why ของคุณคืออะไร Why WHY นะคะ ก็คือ purpose หรือเป้าหมายที่แท้จริงของการทำธุรกิจของคุณนะคะ บริษัทนี้นี่มันแบบ เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร ทำไมเราต้องมีเราอยู่ในโลกนี้ ถ้ายิ่งตอบคำถามตรงนี้ได้ยิ่งจะทำให้เราเคลียร์กับตัวเองมากขึ้น อย่าง Apple อะค่ะ ของ Steve Jobs นะคะ ก็มี why why ของเขาคือการ challenge challenge คือท้าทายเรื่องของกรอบเก่าๆ แล้วไป ออกนอกกรอบไปหาอะไรใหม่ๆ ทำให้มีเทคโนโลยีอย่างแบบว่า iPhone iPad อะไรเงี้ยขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เป็นการเทคโนโลยีที่ breakthrough ทั้งนั้นเลย ต่อมานะคะ ใครฟังคลิปนี้จบพิมพ์มี bonus session มาแจกนะคะ Align with your job เป็นการพูดคุยกัน 1 ชั่วโมง consult 1 ชั่วโมงเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังเริ่ม burnout แล้ว หรือว่าเริ่มมีธุรกิจแล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อนะ ไม่รู้จะทำแบรนด์ยังไงต่อ สามารถปรึกษาพิมพ์ได้นะคะ พิมพ์รับฟรีแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ ติดต่อได้ทางอีเมลใน description เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ